Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกา กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนึงแล้วนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือว่ากด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับสำหรับเรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ไปซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดมาซึ่งหลายครั้งเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้ได้ทรัพย์สินมาเนี่ยในราคาที่สมเหตุสมผลหรือถ้าโชคดีเนี่ยก็อาจจะได้ทรัพย์ในราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าท้องตลาดไปนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการขายทรัพย์โดยการติดจำนองไปนะครับก็เลยทำให้มีประเด็นปัญหาขึ้นมาว่าผู้ที่ซื้อทรัพย์แล้วก็รับโอนทรัพย์ไปจากการขายทอดตลาดโดยติดจำนองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่ดินแปลงนั้นนะครับจะต้องเสนอชดใช้เงินเนี่ยในราคาหรือจำนวนเงินเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่าในกุ้งก็ไปกู้ยืมเงินจากธนาคารแห่งหนึ่งนะครับโดยจดทะเบียนจำนองที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยไว้เป็นประกันไว้กับธนาคารนะครับตามข้อความในสัญญาจำนองเนี่ยก็จะระบุว่าจดทะเบียนจำนองไว้เนี่ยเป็นประกันหนี้เงินต้นเนี่ยขั้นสูงสุด 83,000 บาท โดยมีดอกเบี้ยอัตรา19ต่อปีนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนายกุ้งก็ไปถูกฟ้องเป็นอีกคดีหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยก็ได้มีการยึดทรัพย์แปลงนั้นเนี่ยขายทอดตลาดนะครับโดย เป็นการขายโดยติดจำนองไปนายไก่นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจจะซื้อทรัพย์รายนี้นะครับก็บังเอิญว่าก่อนที่จะไป มีการขายทอดตลาดเนี่ยก็ไปตรวจดูประกาศขายทอดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็พบเห็นประกาศขายที่ดินของนายกุ้งที่ว่านะครับก็เห็นว่าในประกาศเนี่ยก็ระบุไว้ว่าการขายทอดตลาดที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นการขายโดยติดจำนองอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ระบุไว้ด้วยนะครับว่าผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนี่ยก็ต้องรับภาระหนี้จำนองเนี่ยซึ่งมีประมาณ 700,000 บาทโดยเจ้าพนักงานบังคับคดีก็ประเมินราคาที่ดินแปลงนี้ไว้ในราคา 500,000 บาทนะครับก็พอถึงวันขายทอดตลาดเนี่ยนายไก่ก็ไปประมูลได้มาในราคา 49,000 บาทนะครับพอหลังจากชำระเงินแล้วก็จดทะเบียนโอนแล้วเนี่ยนะครับนายไก่ก็เลยอยากจะใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่ว่านะครับก็เลยเสนอที่จะขอให้ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้จำนองเนี่ยยอมให้ตัวเองไถ่ถอนจำนองนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนเงินที่นายไก่เสนอขอไถ่ถอนจำนองนะครับก็ระบุว่าเป็นจำนวนเงิน 160,000 บาทโดยมีที่มาก็คือว่าคิดจากอัตราเงินต้นตามสัญญาจำนองนะครับก็คือ 83,000 บาทที่ว่านะครับบวกกับอัตราดอกเบี้ย119ต่อปีก็คำนวณมาแล้วก็นายไก่ก็คิดว่า 160,000 บาทเนี่ยก็ครอบคลุม ยอดหนี้ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับธนาคารก็เลยไม่ยอมให้ไถ่ถอนจำนองก็เลยเป็นที่มาของคดีเรื่องนี้นะครับที่นายไก่ก็เลยมาฟ้องธนาคารเนี่ยเพื่อขอให้ยอมให้ตัวเองเนี่ยใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองอย่างที่ว่านะครับสำหรับในเรื่องของการไถ่ถอนจำนองนะครับปกติแล้วเนี่ย เวลาที่มีการโอนทรัพย์สินที่มีการจดทะเบียนจำนองไว้นะครับผู้ที่รับโอนทรัพย์สินที่ติดจำนองไว้นะครับก็มีสิทธิพิเศษขึ้นมานะครับในการที่จะขอไถ่ถอนจำนองได้ซึ่งสิทธินี้ก็เป็นสิทธิโดยเฉพาะของผู้ที่รับโอนทรัพย์ไปนะครับเพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยนะครับว่าคนที่เป็นผู้รับโอนทรัพย์แล้วก็จะใช้สิทธิไถ่ถอนจำนองที่ว่าเนี่ยต้องไม่ใช่ตัวลูกหนี้หรือว่าผู้ค้ำประกันของลูกหนี้นะครับรวมถึงไม่ใช่ทายาทของตัวลูกหนี้แล้วก็ทายาทของผู้ค้ำประกันด้วยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นช่องทางหรือหนทางในการที่ทำให้ หลบหนีหนี้ได้นะครับโดยไปการไถ่ถอนในราคาที่ต่ำลงมาจากยอดหนี้ที่ค้างชำระแล้วก็ทำให้ทรัพย์ชิ้นนั้นเนี่ยหลุดพ้นจากความเป็นทรัพย์ที่ติดจำนองอยู่นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาสำคัญที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ในการไถ่ถอนจำนองลักษณะอย่างนี้นะครับของผู้รับโอนทรัพย์เนี่ยจำนวนเงินที่ผู้รับโอนทรัพย์จะต้องเสนอชดใช้ให้กับเจ้าหนี้จำนองเนี่ยนะครับควรจะต้องมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนถึงจะทำให้ตัวเจ้าหนี้ผู้รับจำนองเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องยอมให้ผู้รับโอนทรัพย์เนี่ยสามารถที่จะไถ่ถอนจำนองได้นะครับสำหรับในเรื่องของการไถ่ถอนจำนองตรงนี้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 738 นะครับก็กำหนดไว้ในหลักการนะครับว่าผู้รับโอนทรัพย์เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไถ่ถอนจำนองได้นะครับเพียงแต่ว่าจะต้องเสนอชดใช้ จำนวนเป็นอันสมควรกับราคาทรัพย์นะครับกรณีอย่างนี้นะครับแม้ว่าตัวหนี้จำนองเนี่ยจะสูงมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะแต่ในส่วนของผู้รับโอนที่ใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนทรัพย์ที่ว่านะครับก็เพียงแต่ว่ามีหน้าที่ที่ต้องเสนอชดใช้เป็นจำนวนที่พอสมควรกับราคาทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่า เป็นที่มาของการที่เกิดปัญหาขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย จำนวนที่จะเสนอไถ่ถอนเนี่ยจะต้องคิดจากราคาด้วยจำนวนเงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของจำนวนเงินที่นายไก่ขอชดใช้นะครับอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ก็คือว่ามันมาจากจำนวนต้นเงินกู้นะครับตามสัญญาจำนองที่ 83,000 บาทบวกอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 19 ต่อปีนะครับแต่ว่าปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในคดีนี้นะครับในประกาศขายทอดตลาดเองก็ ระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าตัวผู้ซื้อทรัพย์เนี่ยก็ต้องยอมรับภาระหนี้จำนองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีมูลหนี้จำนองที่มียอดหนี้ค้างอยู่เนี่ย 700,000 บาทนะครับเพียงแต่ว่า ใน กรณีนี้เนี่ยครับถ้าเกิดเราดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 738 ที่ว่าเนี่ย ตัวกฎหมายระบุเพียงแค่ว่าให้ผู้รับโอนเนี่ย สามารถไถ่ถอนได้โดยเสนอจำนวนเงินเนี่ยพอสมควรแก่ราคาทรัพย์ เพราะฉะนั้นหลักการก็อยู่ที่ราคาทรัพย์เป็นสำคัญนะครับไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องไป เสนอชดใช้ให้ครอบคลุมจำนวนหนี้จำนองที่ค้างชำระทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนหนี้จำนองที่ค้างอยู่ 700,000 บาทเนี่ยตัวผู้ไถ่ถอนเนี่ยก็ไม่ต้องเสนอชดใช้ถึง 700,000 บาท เพียงแต่ว่าถึงแม้จะไม่ต้องชดใช้ 700,000 บาทแต่ก็ต้องให้มันพอเหมาะพอสมกับราคาทรัพย์ซึ่งในคดีนี้นะครับก็เมื่อปรากฏว่าตามประกาศ ของเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยก็เขียนระบุประเมินราคาทรัพย์ไว้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับว่าราคาทรัพย์ที่ประเมินไว้เนี่ยมันตกประมาณ 500,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นการที่นายไก่จะขอไถ่ถอนจำนองได้เนี่ยนายไก่ก็ต้องเสนอชดใช้ให้มันพอเหมาะพอสมกับราคาประเมินทรัพย์ที่ว่านะครับก็คือ 500,000 บาทเพราะฉะนั้นจะมาขอเสนอชดใช้เพียงแค่ 160,000 บาทเนี่ยไม่ได้นะครับแม้ว่าในสัญญาจำนองจะมียอดเงินต้นระบุไว้ จำนวนหนึ่งก็ตามนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย ภาระหนี้จำนองมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปจากยอดหนี้ที่กำหนดในสัญญาจำนองได้นะครับโดยเฉพาะส่วนของดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นใน กรณีอย่างนี้นะครับแม้ว่า นายไก่จะไม่สามารถขอไถ่ถอนได้เพียงแค่ 160,000 บาทแต่คิดดูแล้วเนี่ยก็ยังน้อยกว่าภาระหนี้จำนองทั้งหมดนะครับก็ถือเป็นสิทธิพิเศษที่กฎหมายให้ไว้กับผู้รับโอนทรัพย์นะครับในการที่จะไถ่ถอนจำนองได้นะครับเพราะฉะนั้นคงสรุปได้สั้นๆนะครับว่าในกรณีที่ผู้รับโอนทรัพย์ที่ติดจำนองอยู่นะครับจะ ขอใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนทรัพย์จำนองนะครับก็ต้องเสนอชดใช้เงินให้กับเจ้าหนี้จำนองเนี่ยในจำนวนที่พอเหมาะพอสมกับราคาทรัพย์ในขณะที่มีการขอไถ่ถอนจำนองที่ว่านะครับถึงจะทำให้เจ้าหนี้จำนองเนี่ยเกิดหน้าที่ที่ต้องยอมให้มีการไถ่ถอนจำนองอย่างที่เราคุยกันนะครับก็เป็นหลักการที่เรียนรู้ได้จากคดีเรื่องนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับก็ดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3155/2563 นะครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับสาระดีๆจากรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์ กด Follow หรือว่ากด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับอย่าลืมมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับซึ่งเราคงจะพยายามหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามาแลกเปลี่ยนกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในตอนนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ